ค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในช่วงที่2นะคะดิฉันดร.วรรธิดา สงขาวก็ยังอยู่กับอาจารย์ดารวรรณงามศรีโรจนกุลอาจารย์อูนะคะวันนี้เรามาคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวถึงชาวราศีพิจิกนะคะลัคนาอยู่พิจิกดียิ่งพ้นคิดยิ่งกว่าเผ่าพันธุ์จะได้ภรรยาสิ่งสินครามครานศัตรูทันธรรมิได้เลยนะคะก็ชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกอาจารย์
ค่ะ
เรียกว่าน่าสนใจวันนี้นะคะ
ค่ะ
ชาวราศีกับเขาจะทราบได้ไงคะอาจารย์ว่าเป็นชาวราศีพิจิกมีตรงไหนที่เป็นตัวบ่งบอกนะคะ
ค่ะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมของทุกปี ก็คือผู้ที่มีพระอาทิตย์สถิตภายใต้พื้นที่ของกลุ่มดาวแมงป่อง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยให้สังเกตผู้ที่เกิดระหว่างนี้
ค่ะ
จะมีดาวพระอาทิตย์ก็คือเลขหนึ่งไทยสถิตอยู่พื้นที่ของกลุ่มดาวแมงป่องนั่นเอง
ค่ะ
นะคะ
แล้วลัคนาต่างกันยังไงคะอาจารย์
ค่ะลัคนาก็คือการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดและสถานที่เกิดนำมาผูกดวงชะตา
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วท่านก็ดูว่าลัคนาของท่านสถิตที่ราศีใดราศีพิจิกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านก็เป็นคนลัคนาราศีพิจิก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าเนี่ยแมงป่องนะคะแมงป่องก็จะมี
ค่ะ
ขามีก้าม
ค่ะ
นะคะ หางจะยกนะคะ
ค่ะ
เรียกว่าคุณลักษณะที่โดดเด่น
โดดเด่น
เพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกนิสัยยังไงบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ตามสัญลักษณ์ราศีแมงป่องเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสัตว์ที่เรียกว่าไม่ยุ่งกับใครแต่ใครอย่าได้ไปยุแหย่ทำร้ายนะคะเรียกว่าโต้ตอบกลับทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยลักษณะนิสัยเนี่ยเป็นคนที่แค้นฝังหุ่น
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเรียกว่าชอบความสันโดษไม่ยุ่งกับใครชอบมีโลกเขาเรียกว่ามีโลกส่วนตัวมีมุมของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
นะคะค่ะแล้วก็ใครมาทำร้ายเนี่ยเรียกว่าสู้สุดฤทธิ์สู้สุดใจ
เออเออ
นะคะ
เรียกว่าชาวราศีพิจิกลัคนาราศี พิจิกเนี่ยเป็นราศีที่ มีหนึ่งเดียวใน12ราศีที่เรียกว่าเป็นกีตราศี
ใช่ค่ะ
นะคะเป็นราศี ที่มีโลกส่วนตัวสูง
มีโลกส่วนตัวสูงมีมุมส่วนตัวไม่เชื่อใครง่ายๆชอบแข่งขัน
ชอบแข่งขัน ชอบต่อสู้
ใช่มีความโดดเด่นซุ่มเงียบ
ซุ่มเงียบแค้นฝังหุ่นแค้นฝังใจ
ค่ะ ค่ะ
แค้นฝังจำ10 ปีก็ไม่หาย
ใช่ค่ะ
เรียกว่าเป็นราศีที่โดดเด่นแล้วก็เป็นหนึ่งเดียวใน12ราศีนะคะเรียกว่าเมื่อสักครู่ก็ได้บอกไปแล้วว่าเป็นกีตราศีนะคะ
ค่ะ
ซึ่งมีดาวพระ อังคาร
พระอังคาร
เป็น
เป็นดาวประจำตัวหรือดาวตานุรักษ์นะคะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นดาวพระอังคารทายคร่าขยัน ทายกล้าแข็งขยันในทายพระอังคารพระอังคารเนี่ยเป็นดาวธาตุ
เป็นดาวธาตุลม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นธาตุลมก็มีความมุ่งมั่น มีความเรียกว่า อุตสาหะลุยอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ลุยชอบแข่งขันชอบต่อสู้
ใช่
แล้วถ้าโดยเฉพาะชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะเป็นภพ
ค่ะเป็นภพที่12เป็นภพที่ 8นะคะ
ที่ 8คือภพ
เป็นภพ
มรณะ
มรณะของดวงเมืองและดวงโลกค่ะ
แล้วก็เป็นราศีธาตุน้ำ
เป็นราศีธาตุน้ำอาโปธาตุนะคะ
ชั้นสอง
ชั้น2นะคะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นภพมรณะของดวงเมืองหรือดวงโลกเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเนี่ยชอบเกี่ยวกับเรื่องด้านโหราศาสตร์ด้วยถ้าเรียนโหราศาสตร์เดียวเกี่ยวกับด้านนี้จะไปได้ไกล
ใช่ค่ะ
นั่นเกี่ยวกับมรณะมรณะ
เกี่ยวกับเรื่องลึกลับเรื่องลี้ลับเรื่องเร้นลับ นะคะ
เรื่องแบบซ่อนเร้น
ใช่ค่ะ
เรื่องแบบปิดบังเรื่องแข่งขันเรื่องเนี้ยชาวราศีพิจิกจะมี
ค่ะ
คุณลักษณะโดดเด่นลิ้นมันรัวนะอาจารย์วันนี้นะ
ค่ะ
ก็แล้วเขาจะเรียกว่าการต่อสู้เนี่ย เด็ดมากเก่งมาก
ค่ะ
สู้แบบไม่ถอยแมงป่องอ่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะโดดเด่นนะคะตอนนี้อาจารย์ดาวตนุลักษ์หรือดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกตอนนี้ไปสถิตอยู่ที่
ค่ะราศีมีนนะคะ
ซึ่งเป็นภพ
เป็นภพปุตตะ
จะเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์
ค่ะ ภพปุตตะนะคะเรียกว่าเป็นภพเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารการเริ่มการทำอะไรใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
การลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ท่านใดที่มีบุตรหลานบริวารช่วงนี้ท่านเนี่ยจะเข้าไปยุ่งวุ่นวายนะคะเกี่ยวกับในเรื่องบุตรหลานบริวารในช่วงนี้นะคะซึ่งท่านอยากจะริเริ่มทำอะไรใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะคิดอยากจะลงทุนคิดอยากจะขยับขยาย
ค่ะ
นะคะหรือคิดจะวางแผนอะไรสักอย่างเนี่ยให้กับบุตรหลานบริวารของท่านซึ่ง
ค่ะ
สำหรับผู้ที่ไม่ได้เกิดวันอังคารนะคะก็เรียกว่ามีจุดเสียด้วยเช่นกันเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยเรียกว่าเป็นดาวแห่งความใจร้อนขาดความรอบคอบอันนี้เป็นในด้านไม่ค่อยดีนะคะก็คือ
ค่ะ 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 ค่ะ
ต้องระมัดระวังจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะต้องมีความรอบคอบในช่วงนี้ด้วย
ค่ะ
ส่วนผู้ที่เกิดวันอังคารนะคะคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยเรียกว่าใจร้อนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอังคารเป็น5กับลัคนาเนี่ยนะคะระมัดระวังในเรื่องความใจร้อนกับบุตรหลานบริวารลูกน้องคนใต้บังคับบัญชาหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ใจเย็นๆนะคะเพราะว่าอังคารเป็น5เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาทวันเกิดสำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร
ค่ะ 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 ค่ะ
100% นะคะในเรื่องการจะทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะต้องรอให้ดาวพระอังคารเนี่ยยกย้ายออกก่อน
ค่ะ ค่ะ
จะดีกว่า
ค่ะ
นะคะ
เนื่องจากพระอังคารตอนนี้ตนุลักษ์เป็นพินทุบาท
ใช่ค่ะ
พินทุบาทก็คือจุดเสีย
จุดช้ำนะคะจุดรั่วนะคะ
จุดหมอง
จุดหมองนะคะ
เพราะฉะนั้นบอกว่าทางโหราศาสตร์เรียกว่า รวิภูมะทั้งโสราปัญจ รวิภูมะภูมะคือดาวอังคารนะคะรวิภูมะทั้งโสราปัญจะแก่ลัคนาพุธ9จันทร์กับชีวาเป็น8สุข7อาจารย์เจ้า
ค่ะ ว่ารอนิรันดร์นะคะ
เพราะฉะนั้นเป็นมิถุบัติช่วงนี้ก็ระมัดระวังอารมณ์ความรู้สึกสักนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่าใจร้อน
ความใจร้อนความกล้าบ้าบิ่นนะคะแต่ยังโชคดีนะคะอยู่ในราศีธาตุน้ำแล้วก็เป็นบ้านของพระพฤหัสบดีราศีมีนเพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่เรือนผู้สมพลธาตุน้ำก็ทำให้ความใจร้อนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลดลงมานะคะ
ค่ะ เรียกว่า ให้คุณ
ให้คุณนะคะค่ะ
แทนที่ว่าจะให้โทษก็กลายเป็นจากร้ายก็กลายเป็นซอฟลงอาจารย์ดีขึ้นนะคะ
คิดใช่ค่ะซอฟลงนะคะคิดมากขึ้นนะคะค่ะ
ค่ะ มีการไตร่ตรองรอบคอบมากมีสติมากขึ้น
ใช่ค่ะ มีสติมากขึ้นเพราะว่าเรือนพระพฤหัสเนี่ยช่วยเขาเรียกว่า
พฤหัส กล่อมเกลา
กล่อมเกลาให้พระอังคารเนี่ย
ค่ะ
ใช้สติจาก
มากขึ้น
ดาวพฤหัสค่ะ
ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพระอังคารซึ่งเป็นตนุลักษณ์นะคะอาจารย์
ค่ะ
เมื่อพระอังคารเราคุยกันถึงเรื่องดาว
อีกสักนิดนึงค่ะอาจารย์
เลยค่ะ
หลังจากวันที่2มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะดาวพระอังคารเนี่ยจะย้ายเข้าราศีเมษซึ่งออกจากการเป็นพิทุบาทแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะ ก็
เรียกว่ามีกำลัง
เรียกว่ามีกำลังมากขึ้นนะคะ
ค่ะ เนื่องจากไปสถิตที่ราศีเมษซึ่งเป็นภพ
อริ
อริแล้วก็จะเกิดความเข้มแข็งหรือว่าความชัดเจนอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็มีความเข้มแข็งเนื่องจากว่าอริเป็นเกษตรนะคะในช่วงหลังจากนั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็จะมีการแก้ไขปัญหานะคะต่อสู้นะคะเรียกว่าสู้กับปัญหาได้ดี
ค่ะ
นะคะอริเกษตรก็อาจจะมีความเจ็บป่วยด้วยแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยความตัวเองเป็น
ค่ะ ค่ะ เกษตร
มาตรฐานเข้มแข็งเนี่ย
ค่ะ
เรียกว่าผ่านพ้นไปได้อย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะเรียกว่าพอเป็นเกษตรก็บอกว่าเกษตรจะประดิษฐ์ออกซึ่งพื้นฐานว่าเรือนนั้นแน่นหนาไม่พามองเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่จะเกิดการแก้ไขปรับปรุงหรือว่าแข่งขันเนี่ยอาจารย์มีสิทธิ์ชนะไหมคะ
มีสิทธิ์ชนะมีความโดดเด่นตัวเองมีความโดดเด่น
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าชนะแข่งขันไปเลยหลังจากวันที่ 2 มิถุนา
ใช่ค่ะ หลังจากวันที่2มิถุนายนนะคะค่ะ
ค่ะ นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระ
อังคาร
อังคารซึ่งเป็นตนุลักษณ์นะคะเมื่อสักครู่บอกว่าตอนนี้ณเวลานี้ขณะนี้นะคะพระ
ค่ะ
อังคารสถิตอยู่เรือนพระฤหัสบดีซึ่งเป็นคู่สมพลเพราะฉะนั้นเราไปต่อ
ค่ะ
ดาวพฤหัสบดีเลยอาจารย์ดาวพฤหัสเป็นดาวครูดาวนักบวชดาวดีดาวให้คุณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดาวพฤหัสเป็นเจ้าเรือนกระดุมพระภพที่2และก็เจ้าเรือนปุตตะ
2 ค่ะ
ภพที่5ตอนนี้โคจรไปสถิต
ค่ะ
เล็งลัคนาเกิดภพที่7อาจารย์
ค่ะ
เรียกว่าให้คุณ อย่างไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีนะคะเรียกว่าเป็นดาวคุ้มโทษคุ้มภัยซึ่งก่อนที่ดาวพระพฤหัสบดีจะยกย้าย
ค่ะ
คนลัคนาพิจิกเนี่ยเรียกว่าต้องเหน็ดเหนื่อย
ค่ะ
นะคะเรียกว่าเจอเรื่องมากมายนะคะแต่เมื่อยกย้ายเข้าเล็งลัคนานะคะภพปัตตนีเนี่ยเขาเรียกว่าคู่หุ้นส่วนนะคะความหมายก็คือคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่ร่วมงานคู่ครองนะคะคู่สัญญานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจะได้คู่หุ้นส่วนดีๆนะคะที่นำโชคนำลาภมาให้ท่านนะคะเรียกว่าคนลัคนาราศีพิจิกเนี่ยจะพลิกฟื้นนะคะไปในทั้งเรื่องของการเงินการงานโอกาสนะคะเข้ามาแล้วตอนนี้นะรวมไปถึงนะคะเจอคู่ดีๆนะคะใครที่เรียกว่ายังไม่มีคู่นะคะก็มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาบางคนเนี่ยเรียกว่าบางคู่เนี่ยก็มีการลงเอยแต่งงานกันในปีนี้ด้วย
ค่ะ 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 ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องการเงินการทองในเรื่องหุ้นส่วนในเรื่องคู่ค้าคู่ร่วมงานนะคะจะนำโชคลาภผลประโยชน์มาให้ท่าน
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนนะคะไปจนถึงนะคะ 13 พฤษภาคม 2568 เรียกว่าเป็นเวลา
ค่ะ
1 ปีนะ 30 เมษายน
ค่ะ ค่ะ
67 ถึง 13 พฤษภาคม 2568 ในเรื่องการเงินการทองโชคลาภผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายผู้ใหญ่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะให้การสนับสนุนส่งเสริมรวมไปถึงคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนได้คู่หุ้นส่วนใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดีค่ะอาจารย์นะคะ
เรียกว่าพฤหัสเนี่ยเป็นดาวให้คุณเป็นดาวดีเป็นดาวเกี่ยวกับวิชาการต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเป็นดาวศีลธรรมจริยธรรมจารีตประเพณีต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อดาวพฤหัสบดีมาเล็งลัคนาเกิดนะคะแล้วก็ ช่วงนี้ก็เรียกว่าตามคัมภีร์จักรพีบอกว่า พฤหัสดุลจักรประทลักขณามีทุรโทษทิบดี
และพญาจุลภัยพิวสงควราก็จะลาคณะไปบอมีแม้นดุจจะไขก็จะผิดคติครู
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็อยากถือศีลปฏิบัติธรรมอยากทำสิ่งดีงาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะพบเจอแต่คนดีๆค่ะ
พบเจอแต่คนดีนะเพื่อนร่วมงานคนอายุน้อยกว่าดาวพระพฤหัสบดีมาจากเจ้าเรือนปุตตะ
ความรัก
บุตรหลาน ความรักในเรื่องความรักโชคลาภนะคะ
เรียกว่าสมหวังตอนนี้
บุตรหลานก็มีโอกาสที่ดีในเรื่องการเรียนการศึกษาบางท่าน
เรียกว่าบุตรหลานนำความปิติความยินดีมาให้นำเงินนำทองนำสิ่งดีๆมาให้ได้สมหวังนะคะและโดยเฉพาะชาวราศีพิจิกซึ่งมี
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เลขหนึ่งนะคะอยู่ที่ราศีพิจิก
ค่ะ
เมื่อพระฤหัสบดีมาเล็งพระฤหัสบดีพิวทัพพระวิวันสิทธิโชคมหันตมหิต
ตีปูชานะคะ
เพราะฉะนั้นก็ดีอีก
ค่ะดีอีก
เนื่องจากพฤหัสกับอาทิตย์เป็น
คู่มิตรใหญ่
เพราะฉะนั้นเมื่อมิตรก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนกันอย่างดี
นะคะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สรุปว่า
ดีมากนะคะราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิก
นะคะ ถ้าคะแนน100 ให้เท่าไหร่คะอาจารย์เต็ม
เรียกว่าให้ 99
99.99 <laughs> นะคะเพราะฉะนั้น
จุด99
ก็แสดงความยินดีกับชาวราศีพิจิกลัคนาราศีพิจิกเรียกว่าฟ้าใหม่นะคะ ฟ้าใหม่ แล้วก็สิ่งใหม่ๆ ความรักใหม่ๆ เงินทองโชคลาภเนี่ยเรียกว่า
เงินทองโชคลาภจากที่เหนื่อยจากที่ท้อจากที่เป็นหนี้
ค่ะ
นะคะ
เรียกว่าหลุดหนี้หลุดสินอาจารย์
เรียกว่าหมดหนี้หมดสินหลุดหนี้หลุดสิน
ค่ะ ปีนี้
นะคะปีนี้นะคะมีเรียกว่าโครงการใหม่ๆเข้ามานะคะได้คู่หุ้นส่วนที่ดีอุปถัมภ์ส่งเสริมแต่ก็มีข้อต้องระมัดระวังนะคะเนื่องจากนะคะวันนี้นะคะวันนี้วันที่18นะคะ
เนื่องจาก ค่ะ
ดาวพระอาทิตย์นะคะอยู่ในระยะ3องศา59ลิบดาดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยอยู่ในระยะ4องศา
ค่ะ
31ลิบดา
เรียกว่าใกล้ดับ
ใกล้ดับนะคะเรียกว่าดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเรามองไม่เห็นเนื่องจากแสงอาทิตย์เนี่ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ บัง
บังนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในความหมายทางโหราศาสตร์เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ช่วงนี้นะคะอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรต้องรอนะคะเรียกว่าดาวการเงินดับนะคะดาวโชคลาภดับนะคะรอไปถึงนะคะประมาณ6วันค่ะอาจารย์
ค่ะ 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 ค่ะ
นะประมาณวันที่23นะ24นะคะเรียกว่าองศานะคะดาวพระอาทิตย์เนี่ยเคลื่อนออกจากดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยเราถึงจะมองเห็นดาวพระพฤหัสบดีเนี่ย
ค่ะ
ชัดมากขึ้นนะคะก็เป็นพยากรณ์ไปตามดวงดาวเลยเมื่อเราเห็นดาวการเงินโชคลาภเนี่ยชัดมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นโอกาสต่างๆก็ใกล้เข้ามานะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะ เรียกว่ารอคอยตอนนี้นะคะ
ค่ะ
ค่ะนี่คืออิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเมื่อพฤหัสบดีแล้วอาจารย์เราไปต่อด้วยดาว
ค่ะดาวพระ
พระเสาร์นะคะ
เสาร์นะคะ
ดาวพระเสาร์เป็นเจ้าเรือนพันธุตอนนี้โคจรสถิตที่ราศีกุมซึ่งเป็นภพพันธุแล้วก็เป็น
ค่ะ
เกษต
เกษตร
รแล้วตอนนี้จะเกิดอะไรอย่างไรแบบไหนคะอาจารย์
ค่ะสหัชชะไปพันธุ
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นนี้ก็จะมีการเข้าสังคมนะคะกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดมีการเดินทางไปมาหาสู่มีการพูดคุยกันถึงเรื่องมรดกที่ดินบ้านอสังหาริมทรัพย์นะคะแต่ก็ต้องระมัดระวังนะคะเนื่องจากดาวเสาร์เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวเครียดวิตกกังวลเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพฤศจิกในช่วงนี้นะก็จะมีความวิตกกังวลในเรื่องญาติพี่น้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
ในเรื่องอสังหาริมทรัพย์ในเรื่องมรดกในเรื่องที่ดินนะคะในเรื่อง พินัยกรรมต่างๆในช่วงนี้ด้วยนะคะก็ให้เรามาระวังในเรื่อง
ค่ะค่ะ ค่ะ
ความขัดแย้งกับคนภายในบ้านกับญาติคนเก่าๆคนแก่ๆไว้ด้วยนะคะแต่เสาเป็นสี่แก่ลัคนาเนี่ยเรียกว่า
ค่ะ อืม
มีที่ดินมีอสังหาเนี่ยรออยู่
ทุ ค่ะ ค่ะ
นะคะในช่วงนี้นะคะซึ่งพระเสาร์เนี่ยก็จะให้คุณเรียกว่าให้คุณไปอีกนาน
ค่ะ
นะคะอาจารย์เรียกว่า2ปีครึ่งนะคะเรียกว่ากว่าดาวพระเสาร์เนี่ยจะยกย้ายจริงๆเนี่ยในช่วงเวลานี้เนี่ยก็จะมีปีหน้าเนี่ยเรียกว่าพระเสาร์เนี่ยยกออก
ค่ะ ค่ะ
นะคะยกออกวันที่19พฤษภาคม นะคะ 68 นะคะเข้าราศีมีนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และพักราศีนะคะที่ราศีมีพักองศาวันที่ 13 กรกฎาคม พักราศีเข้าราศีกุมอีกครั้งวันที่ 23 สิงหาคม 2568 นะคะและยกเข้าราศีมีนนะคะ
ค่ะ
โดยที่ไม่กลับมาแล้วเนี่ย
ค่ะ
13 กุมภาพันธ์ 2569 เพราะฉะนั้นในเรื่องที่ดินอสังหาริมทรัพย์ มรดกพินัยกรรมอะไรต่างๆนะคะ เรียกว่า อยู่ในระยะเวลา 2 ปีที่จะวุ่นวายหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะก็เดี๋ยวต้องมารอมาดูกันนะคะ
บางท่านก็มีการปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยร่วมกับญาติพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะร่วมกันรีโนเวทนะคะวุ่นวายหน่อยค่ะอาจารย์เพราะว่าตอนนี้พระเสาร์ไม่ได้อยู่องค์เดียว
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ร่วมกับดาวพระเกตุ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวเรียกว่ากระตุ้น
กระตุ้นเร่งปฏิกิริยา
จุดชนวน
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ตามที่อาจารย์ดารวรรณว่าเลยนะคะก็ ช่วงนี้ก็อาจจะวุ่นวายแต่ก็ถ้าเกิดว่าปรับปรุงซ่อมแซมรีโนเวทบ้านช่องนี้ก็จะดีมาก
เรียกว่าแก้เคล็ด
แก้เคล็ดนะคะทอนดวง
นะคะค่ะ ใช่ค่ะ
เรียกว่าจากสิ่งที่ไม่ดีให้กลายเป็นสิ่งที่ดีนะคะ
ใช่ค่ะ
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระ เสาร์นะคะเสาร์ถึงบอกว่าถ่ายโทษถ่ายทุกข์ให้ถ่ายเสาร์พระเสาร์ถ้าในเรื่องส่วนที่ดีก็มีความอดทนมาก
เสาร์ ค่ะ
อดทนในดาวในส่วนที่ไป ดาวพระเสาร์นี่ในพฤกษาชะตาก็เรียกว่าเป็นกิ่งก้านสาขาเสานั้นคือกิ่งก้านสาขาเพราะฉะนั้นจะมีทรัพย์สมบัติมรดกมากมาย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยิ่งแก่ก็เรียกว่า ยิ่งมี
ยิ่งดี
ยิ่งแก่ยิ่งมี
ยิ่งช่วงนี้เสาเป็นเกษตรนะคะ
ยิ่งดียิ่งได้
จะได้รับนะที่ดินมรดกบ้านนะคะ
รับมรดก ค่ะ
บ้านเช่าที่อยู่อาศัยนะรับต่อนะคะ
อสังหาริมทรัพย์ รับต่อรับช่วง
ใช่ค่ะ
นะคะก็ช่วงนี้ก็เรียกว่าพระเสาร์เนี่ยคือกิ่งก้านสาขาก็เรียกว่ามีการ แตกกิ่งก้านสาขาออกดอกออกใบอาจารย์ดีมาก
ดีมาก
นะคะนี่คืออิทธิพลของดาวพระเสาร์ต่อไปก็เป็นดาวพระราหูพระราหูเป็นเจ้าเรือนพันธุตอนนี้โคจรไปสถิตที่ราศีมีนซึ่งเป็นภพปุตตะอาจารย์ภพที่5 พันธุปุตตะ
ค่ะ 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 ค่ะ
จะเป็นอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพันธุครอบครัวสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
บ้านที่ดินนะคะ เพราะฉะนั้นญาติพี่น้องด้วย
ค่ะ
นะไปพบปุตตะก็สัมพันธ์กับดาวเสาร์เมื่อสักครู่นี้
ค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นก็มีการร่วมนะคะทำอะไรใหม่ๆด้วยกันกับญาติพี่น้อง ร่วมลงทุนนะคะ
ค่ะ
ร่วม โครงการใหม่ๆนะคะ แต่ระมัดระวังในเรื่องบุตรหลานบริวารไว้หน่อยนะคะ ในเรื่องความดื้อในช่วงนี้บุตรหลานบริวารนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงนี้อาจจะต้องมีการเดินทางไปเรียนถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศด้วย
ค่ะ
นะคะ อาจจะ ช่วงนี้บุตรหลานก็อาจจะติดเกมออนไลน์อะไรต่างๆด้วยในช่วงนี้ค่ะอาจารย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ดูแลบุตรหลานเป็นกรณีพิเศษนะคะ
ใช่ค่ะ
เที่ยวกลางค่ำกลางคืนก็อยู่พ่อปุตตะเนี่ยเรียกว่า
ใช่ค่ะ
ชอบลองของใหม่ๆเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเกมเกี่ยวกับออนไลน์ช่วงนี้ก็ต้องระมัดดูแลเป็นพิเศษ
ออนไลน์ ค่ะ ดูแลเป็นพิเศษแต่โชคดีนะคะราหูอยู่เรือนพฤหัสไปอยู่ปัตตานี
ค่ะ ค่ะสลับเรือน
นะก็ เอาตัวรอดได้นะคะ
ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้อาจารย์ก็ได้เวลา
พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ